เรื่องราวต่อไปนี้ เป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้น ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิง และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ เด็กดอง ช่วงที่เรียนปริญญาตรี เราเรียนคณะวิทยาศาสตร์ ซึ่งตึกที่เรียนเป็นอาคาร4ชั้น เราเรียนอยู่ชั้น3และชั้น2เป็นหลัก ซึ่งชั้น2เป็นแผนกชีววิทยา ห้องชีวะที่นี่ก็จะเหมือนกับที่อื่นๆ คือมีอุปกรณ์ทดลอง มีโหลสัตว์ดอง เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอน ตอนเราทำการทดลองวิชาชีวะ จะต้องลงมาทำที่ชั้น2โดยในช่วงขึ้นปี3เราเรียนหนักมาก และการทดลองแต่ละตัวต้องทำจนดึกจนดื่น บางทีก็ทำงานกลุ่ม บางทีก็ทำงานเดี่ยว ถ้าใครทำงานช้าก็ต้องอยู่ดึก เพื่อทำงานให้เสร็จ ถ้าดีหน่อย ใครมีแฟนเรียนที่เดียวกัน ก็จะมีคนอยู่ช่วยทำงาน วันนั้นเรากับเพื่อนชื่อนก ต้องอยู่รอผลการวิเคราะห์น้ำ เราทำงานกันอยู่ในห้องเรียนชีวะ ตอนนั้นประมาณ2 ทุ่มแล้ว ผลจะออกก็ประมาณ3 ทุ่มครึ่ง แล้วอยู่ๆ นกก็บอกเราว่าหิวข้าว จะลงไปที่มินิมาร์ทข้างล่าง ซึ่งเราก็สงสัยว่านกจะหิวมาก เพราะเห็นรีบวิ่งลงไปอย่างไว ส่วนเราก็นั่งเขียนการบ้านรออยู่ในห้อง เพราะต้องเฝ้างานด้วย ลักษณะของห้องจะมีตู้สื่อการสอนและอุปกรณ์ต่างๆ อยู่รอบๆห้อง ส่วนตรงกลางเป็นโต๊ะแลบยาวรอบห้อง เรานั่งทำงานที่โต๊ะแลบและหันหลังให้ตู้เก็บสื่อการสอน ซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้มองว่าในตู้มีอะไรอยู่ ระหว่างที่กำลังนั่งทำงานเพลินๆ ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครอยู่ข้างหลัง แต่เราก็ไม่ได้สนใจ นั่งทำงานต่อ พอสักพัก ก็ได้ยินเสียงเหมือนเด็กหัวเราะอยู่ข้างหลัง ตอนแรกเราก็คิดว่าหูแว่ว เราจึงนั่งต่อไปเรื่อยๆ แล้วจู่ๆ ไฟในห้องก็ดับพรึบ ยกเว้นตู้อบที่เราทำการทดลองอยู่ เราจึงตัดสินใจเดินออกไปดูว่าข้างนอกไฟดับหรือเปล่า พอเดินมาถึงประตูห้อง เราเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง อายุประมาณ 4-5 ขวบกำลังวิ่งเล่นอยู่หน้าระเบียง เด็กคนนั้นหน้าตาน่ารัก แต่แปลกที่เขาไม่ใส่เสื้อ ใส่แต่กางเกงตัวเดียว เราสังเกตเห็นที่ข้อเท้าขวาของน้องเขา สวมกำไลเล็กๆอยู่ แต่ไม่รู้ว่าใช่ทองหรือเปล่า เพราะว่ามันมืด ตอนนั้นก็เกือบ3 ทุ่มแล้ว เด็กที่ไหนจะมาวิ่งเล่นแถวนี้ เราจึงเดินไปหา เด็กคนนั้นก็หันมา ชวนให้เราเล่นด้วย บอกว่าเห็นพี่นั่งอยู่คนเดียว หนูเหงา อยากให้พี่เล่นเป็นเพื่อน เราก็บอกเขาว่าเรากำลังทำงานอยู่ ต้องคอยดูงาน แล้วไฟก็ดับด้วย ไม่รู้ว่างานพี่เสียหรือเปล่าเนี่ย เด็กคนนั้นก็บอกเราว่า งานพี่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวหนูช่วยเอง ตอนนั้นเรามีความรู้สึกงงๆเบลอๆยังไงบอกไม่ถูก แต่เราก็นั่งเล่นกันอยู่ที่หน้าระเบียง น้องบอกเราว่า เขาเหงา ไม่มีเพื่อนเล่น และคิดถึงแม่ด้วย ตอนนั้นเราก็แปลกใจ อยากจะถามว่าเขาเป็นลูกใคร และมาทำอะไรที่นี่ แต่ก็ไม่ได้ถามไป แล้วน้องก็บอกอีกว่า พี่มาเล่นด้วย เขาสนุกและมีความสุขมาก เรานั่งเล่านิทานให้เขาฟังไปหลายเรื่อง จนน้องเขาหลับไปบนตักของเรา เราก็กำลังเคลิ้มๆจะหลับเหมือนกัน แต่ก็ต้องตื่น เพราะเสียงโวยวายของเจ้านก บอกว่าให้เฝ้างานนิดเดียว ดันหลับซะได้ ไม่รู้งานจะเสียหรือเปล่า ถ้าผลแล็บเสียหายนะ จะด่าให้ เราก็ตื่นขึ้นมางงๆ แล้วถามนกว่า เด็กคนนั้นไปไหนแล้ว นกก็งงว่าเด็กที่ไหน เรายืนยันกับนกว่ามีเด็กมาเล่นกับเราจริงๆ เมื่อกี้ยังนอนหนุนตักเราอยู่เลย นกก็บอกว่า บ้าไปแล้ว ใครจะมานอนหนุนตักแกได้ เพราะแกนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเดียว ไม่ใช่เก้าอี้ม้านั่งยาว ไม่มีใครทั้งนั้นแหละ แล้วนกก็เดินไปดูผลแลบและเก็บอุปกรณ์ เพราะเกือบจะ4 ทุ่มแล้ว อยากกลับบ้านเต็มที เรามานึกดูดีๆ ตอนแรก เรานั่งอยู่กับเด็กคนนั้นที่หน้าระเบียงนี่นา แล้วเรามาอยู่ในห้องได้ยังไง ตกลงเราฝันหรืออะไรกันแน่ พอดีนกเก็บของเรียบร้อยแล้ว จึงเดินมาหาเรา เราก็ยังพูดเรื่องเด็กคนนั้นอยู่ เพราะเราสงสัยมาก นกคงรำคาญ จึงแกล้งพูดว่า สงสัยเป็นเด็กที่อยู่ในขวดโหลข้างหลังแกมั้ง พอนกพูดแบบนั้น เราจึงหันไปมองในตู้สื่อการสอน ตอนนั้นเรารู้สึกอยากจะเป็นลม ไม่อยากรับรู้อะไรเลย มันเย็นวูบไปทั้งตัว ในตู้สื่อการสอน มีเด็กดองในขวดโหล เป็นเด็กผู้ชายที่มีอวัยวะครบถ้วน แถมที่ข้อเท้าขวายังใส่กำไลเล็กๆ เหมือนน้องคนนั้นที่มาเล่นกับเราเลย และข้างๆขวดโหล ก็มีพวงมาลัยเล็กๆวางอยู่ด้วย ขวดโหลนี้เราไม่เคยเห็นเลย มันมาวางตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะส่วนใหญ่ มีแต่ขวดโหลดองสัตว์ชนิดต่างๆ ตอนนั้นเราพอจะเดาออกแล้วว่าเรื่องที่เราเจอมันคืออะไร เราพยายามตั้งสติ แล้วชวนนกกลับบ้าน เราพยายามอย่างมากที่จะเดินให้ปกติที่สุด แต่ในใจ ก็อยากจะวิ่งให้ป่าราบไปเลย พอถึงบ้าน เราเล่าเรื่องทุกอย่างให้นกฟัง นกไม่มีท่าทีสงสัยเลย นกบอกว่าเขาเจอกันมาเยอะแล้วแต่ไม่ได้เล่าให้เราฟัง แล้วที่นกลงไปซื้อของ นกโกหกเรา นกแค่ลงไปตั้งสติ เพราะตอนที่เรานั่งหันหลังทำการบ้านอยู่ นกเห็นเด็กที่อยู่ในขวดโหล ขยับตัว และโบกไม้โบกมือให้นก นกเลยรีบลงไปตั้งสติ นั่งอยู่ข้างล่างกับลุงยาม กว่าจะทำใจได้ กะว่าจะมาตอนผลแลบออกพอดี เราก็คิดว่า มิน่าล่ะ พอนกกลับขึ้นมาก็รีบเก็บของใหญ่เลย หลังจากวันนั้น เราก็ได้มารู้ว่า ร่างของน้องคนนี้เป็นลูกของอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนี่แหละ แต่พอดีคลอดก่อนกำหนดทำให้เสียชีวิต พ่อแม่เขายังทำใจไม่ได้ จึงมอบร่างให้คณะวิทย์ เพื่อทำการดองไว้ เวลาพ่อแม่คิดถึงจะได้มาเยี่ยมได้ ซึ่งก็นับว่ายังดี ที่เราเจอแค่ในฝัน และมาแบบดีๆ ถ้าเราเจอแบบอื่น สงสัยคงช็อกไปแล้ว แต่ที่น่าเจ็บใจที่สุด ไม่ใช่ผี แต่คือเจ้าเพื่อนตัวดีนี่แหละ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด หากรับฟังและพึงใจฝากกดไลค์กดติดตามรวมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ